สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆเลยนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็ได้มาต่างสถานที่อีกแล้วนะครับผมวันนี้ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็สนุกสนานให้ผู้เก่เราก็ดีใจนะครับเนาะเขาเอามาแล้วก็ไม่ได้เอาเยอะนะครับผมก็เอาพอประมาณ <laughs> ช่วยเหลือท่านด้วยนะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังสวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆเลยนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็ได้มาต่างสถานที่อีกแล้วนะครับผมวันนี้ท้องฟ้าสีครามเมฆหมอกนะครับเมฆหมอกเนาะนู้นดำเนินเธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี่ในโลกนี้นะครับเมฆอยู่ข้างบนนะครับผมสวยงามไหมครับผมนะครับต้นไม้เขียวชอุ่มพุ่มสวัยนะครับผมมีนกบินนะครับผมอันนี้ก็คลองอยู่ในวัดนะครับหมอครับผมมาหมอเนาะก็เลยน้องหลอกก็มานั่งพักอยู่ที่วัดรอดำเนินเธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี่ในโลกนี้รอคิวยากนะครับเนาะหลายๆอย่างครับเป็นกำลังใจให้กันไปนะครับเป็นกำลังใจให้กันไปเนาะเนี่ยเราก็ได้ช่วยเหลือนะครับคนผู้เฒ่าได้มาถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับผมสถานที่วัดนะครับผมมาดำเนินนะดำเนินนะครับโอ้โหดูนะก็อย่าลืมดูคลิปให้น้องหล่อให้จบด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับขอบคุณบรรยากาศที่สวยงามนะครับนะนี่มาดำเนินสะดวกนะครับดำเนินสะดวกนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมนี่ครับผมสถานที่แห่งใหม่นะครับผมแต่ก็มาวัดก็นะครับผมผู้เก่เราก็ดีใจนะครับเนาะเขาเอามาเราก็ไม่ได้เอาเยอะนะครับผมก็เอาพอประมาณ <laughs> ช่วยเหลือท่านด้วยนะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมวันนี้ก็ได้สถานที่แห่งใหม่นะครับดูท้องฟ้านะครับที่ดำเนินสะดวกนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผมผู้เก่เราก็ดีใจนะครับเนาะเขาเอามาเราก็ไม่ได้เอาเยอะนะครับผมก็เอาพอประมาณ <laughs> ช่วยเหลือท่านด้วยนะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับทักทายกันเนาะยามทักทายกัน <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็สนุกสนานสวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆเลยนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็ได้มาต่างสถานที่อีกแล้วนะครับผมวันนี้อยู่ในวัดเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมวันนี้ก็ได้สถานที่แห่งใหม่ๆเอาแต่ความสนุกสนานให้กันนะครับผมจะได้มี ไม่เครียดไม่อะไรกันนะครับอย่าไปเครียดนะครับเอาสนุกสนุกเฮฮากันไปเนาะเปลี่ยนกำลังใจมาดำเนินสะดวกนะครับดำเนินสะดวกนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมนี่ครับผม สถานที่แห่งใหม่นะครับผมแต่ก็มาวัดก็นะครับผมกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมวันนี้ก็ได้สถานที่แห่งใหม่นะครับดูท้องฟ้านะครับที่ ดำเนินสะดวกนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผมหมอครับผมมาหาหมอเนาะ ก็เลยน้องหลอกมานั่งพักอยู่ที่วัดรอ กำลังจะสร้างนะครับผม กำลังจะสร้างเนาะขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมฟังเสียงนกที่วัดแต่ละ <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังดำเนินสะดวกนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณให้กันเหมือนเดิมครับผม นะครับอยู่ใต้ต้นนี้ก็มีนกมาเกาะนะครับต้นสะเดานะครับผม ต้นสะเดาเนาะเดี๋ยวจะ พูดเพียมากันไปเนาะ ก็เหมือนเดิมครับน้องหล่อก็สไตล์ สนุกสนานนะครับสไตล์สนุกสนานนะครับพบปะพี่น้องกันไปนะครับผมพบปะพี่น้องกันไปเนาะ สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆเลยนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็ได้มาต่างสถานที่อีกแล้วนะครับผมวันนี้เอาแต่ความสนุกสนานให้กันนะครับผมจะได้มี ไม่เครียดไม่อะไรกันนะครับอย่าไปเครียดนะครับเอาสนุกสนุกเฮฮากันไปเนาะเปลี่ยนกำลังใจดำเนิน เธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี่ ในโลกนี้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับมาดูคลิปมาดูวิดีโอให้น้องหล่อน้องหล่อก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ก็ทำคลิปส่ง ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับได้ดูพวกแกเราก็ดีใจนะครับเนาะเขาเหมามาเราก็ไม่ได้เอาเยอะนะครับผมก็เอา พอประมาณ <laughs> ช่วยเหลือท่านด้วยนะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจให้กันเหมือนเดิมครับผม นะครับอยู่ใต้ต้นนี้ก็มีนกมาเกาะนะครับต้นสะเดานะครับผม ต้นสะเดาเนาะเดี๋ยวจะ พูดผิดกำลังจะสร้างนะครับผม กำลังจะสร้างเนาะขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมฟังเสียงนกที่วัดแต่ละ <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับทักทายกันเนาะยาม ทักทายกันสลายนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สลายนี้ทานได้ไหมเนาะนี่น่าจะทานได้เนาะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมตอนนี้ก็นั่งรอผู้โดยสารนะครับผม <laughs> เขาเหมามานะ เขาเหมามานะครับผมวันนี้เขาเหมามา เขาเหมามาโรงมหาอยู่ในวัดเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมวันนี้ก็ได้สถานที่แห่งใหม่ๆนี่มาดำเนินสะดวกนะครับดำเนินสะดวกนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมนี่ครับผม สถานที่แห่งใหม่นะครับผมแต่ก็มาวัดก็นะครับผมปลาลำคลองเนาะ ลำคลองก็ มีบัวด้วยนะครับบัวเนาะ บัวนะครับผมสลายนะครับสลายนะ มีสลายด้วยนะครับอยู่ในวัดเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมวันนี้ก็ได้สถานที่แห่งใหม่ๆกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมวันนี้ก็ได้สถานที่แห่งใหม่นะครับผมดูท้องฟ้านะครับที่ ดำเนินสะดวกนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผมหมอครับผมมาหาหมอเนาะ ก็เลยน้องหลอกมานั่งพักอยู่ที่วัดรอหรือเปล่าต้นสะเดาจริงๆนะครับ <laughs> ต้องแงนมองดูก่อนเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เดี๋ยวมากันไปเนาะ ก็เหมือนเดิมครับน้องหล่อก็สไตล์ สนุกสนานนะครับสไตล์สนุกสนานนะครับพบปะพี่น้องกันไปนะครับผมพบปะพี่น้องกันไปเนาะหาหมอครับผมมาหาหมอเนาะ ก็เลยน้องหล่อก็มานั่งพักอยู่ที่วัดรอหาหมอครับผมมาหาหมอเนาะ ก็เลยน้องหล่อก็มานั่งพักอยู่ที่วัดรอดำเนินสะดวกนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาหมอครับผมมาหาหมอเนาะ ก็เลยน้องหล่อก็มานั่งพักอยู่ที่วัดรอนะครับ มาละ มาหาหมอก็1 วันเนี่ยนะใช้เวลาวันหนึ่งเต็มๆใช่ไหม <laughs> ว่าต้องรอคิวเนาะดำเนินสะดวกนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ นะครับเมฆอยู่ข้างบนนะครับผม สวยงามไหมครับผมนะครับต้นไม้เขียวชอุ่มพุ่มสวัยนะครับผมมีนกบินนะครับผม อันนี้ก็คลองอยู่ในวัดนะครับกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมวันนี้ก็ได้สถานที่แห่งใหม่นะครับผมดูท้องฟ้านะครับที่ ดำเนินสะดวกนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผมกำลังจะสร้างนะครับผม กำลังจะสร้างเนาะขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมฟังเสียงนกที่วัดนะ <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจมากันไปเนาะ ก็เหมือนเดิมครับน้องหล่อก็สไตล์ สนุกสนานนะครับสไตล์สนุกสนานนะครับพบปะพี่น้องกันไปนะครับผมพบปะพี่น้องกันไปเนาะปลาลำคลองเนาะ ลำคลองก็ มีบัวด้วยนะครับบัวเนาะ บัวนะครับผมสลายนะครับสลายนะ มีสลายด้วยนะครับ มาละ มาหาหมอก็1 วันเนี่ยนะใช้เวลาวันหนึ่งเต็มๆใช่ไหม <laughs> ว่าต้องรอคิวเนาะก็นั่งรอผู้โดยสารนะครับผม <laughs> เขาเหมามานะ เขาเหมามานะครับผมวันนี้เขาเหมามาโรงมหา ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับ มาดูคลิปมาดูวิดีโอให้น้องกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ผมวันนี้ก็ได้สถานที่แห่งใหม่นะครับดูท้องฟ้านะครับ ที่ดำเนินสะดวกนะครับผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ ผมสลายนะครับ ผม ขอบคุณมากครับผม สาหร่ายนี้ทานได้ไหมเนาะนี่น่าจะทานได้เนาะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผมตอนนี้รอคิวยากนะครับเนาะ หลายๆอย่างครับเป็นกำลังใจให้กันไปนะครับเป็นกำลังใจให้กันไปเนาะ เนี่ยเราก็ได้ช่วยเหลือนะครับ คน ผู้เฒ่า <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็สนุกสนานครับ มาละ มาหาหมอก็1 วันเนี่ยนะใช้เวลาวันหนึ่งเต็มๆใช่ไหม <laughs> ว่าต้องรอคิวเนาะกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ผมวันนี้ก็ได้สถานที่แห่งใหม่นะครับดูท้องฟ้านะครับ